คำพิพากษานี้ก็ได้ทิ้งคำถามใหญ่ๆ เอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปว่า ในเมื่อมีบรรทัดฐานใหม่จากศาลฎีกาออกมาแบบนี้แล้ว รูปแบบของสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ที่ใช้กันอยู่ทั่วประเทศในทุกวันนี้ มันจะต้องถูกปรับเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ เอ๊ะ เคยคิดกันไหมครับว่าเวลาผ่อนรถไม่ไหว แล้วสุดท้ายโดนไฟแนนซ์ยึดรถไปเนี่ย เรื่องมันจบแค่นั้นจริงๆหรอ เพราะส่วนใหญ่ที่เราได้ยินกันมาตลอดก็คือ โดนยึดแล้วยังต้องเป็นหนี้ค่าส่วนต่างอีกบานเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับ เรามีคำพิพากษาของศาลฎีกาฉบับล่าสุด ที่ต้องบอกเลยว่าอาจจะเข้ามาเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องสัญญาเช่าซื้อรถยนต์แบบเดิมๆของเราไปเลยก็ได้ครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อมๆ กันนะครับ เริ่มตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นของเรื่องเลย ว่ารถคันนี้มีที่มาที่ไปยังไง แล้วไปสู่ข้อตกลงแบบแปลกๆ ที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆ ได้ยังไง จากนั้นนะครับ ก็จะไปดูการต่อสู้ในชั้นศาลต่างๆ จนไปถึงบทสรุปคำตัดสินสุดท้ายจากศาลฎีกา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกับพวกเราทุกคนครับ ครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นแบบธรรมดาสามัญมากๆ เลยนะคะ ก็คือการทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันหนึ่งนี่แหละครับ ซึ่งถ้าดูเผินๆ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ ก็เป็นการตกลงซื้อผ่อนกันเหมือนเคสทั่วๆ ไปที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันครับ นี่เลยครับ ตัวเลขก้อนแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด 1,598,688 บาท โอ้โห ตีกลมๆ ก็คือเกือบ 1.6 ล้านบาทเลยนะคะ นี่คือราคารถยนต์ตามสัญญาที่ทำกันไว้เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2561 ครับ ก็ถือว่าเป็นภาระผูกพันทางการเงินที่ก้อนใหญ่ไม่ใช่เล่นเลย ส่วนแผนการผ่อนชำระนะครับ ก็ตกลงกันไว้ที่ 72 งวด หรือก็คือ 6 ปีเต็มๆ ตกเดือนละประมาณ 22,000 กว่าบาท ซึ่งช่วงแรกๆ เนี่ย ก็ดูเหมือนจะไปได้สวยเลยนะฮะ จ่ายไปได้ตั้ง 18 งวดแน่ะ แต่แล้วครับ เรื่องมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนในงวดที่ 19 นี่แหละครับ พอถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2563 การจ่ายเงินก็หยุดลง เอาล่ะครับ และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันพลิกผันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะจู่ๆ สัญญาที่ทำกันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะเนี่ย มันกลับจบลงโดยที่ไม่มีใครพูดอะไรกันสักคำ เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ พอขาดส่งไปได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ นะครับ วันที่ 24 กันยายน 2563 ทางบริษัทไฟแนนซ์ก็เข้ามายึดรถคืนไปครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดของเหตุการณ์นี้เนี่ย มันไม่ใช่การยึดรถนะคะ แต่คือท่าทีของผู้ซื้อ เพราะเขาไม่ได้โต้แย้งหรือคัดค้านอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ยอมให้ยึดไปเฉยๆเลย ไอ้การกระทำแบบนี้นี่แหละครับ ในทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าการเลิกสัญญาโดยปริยาย ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ มันเหมือนทั้งสองฝ่ายตกลงเลิกสัญญากันด้วยการกระทำนะครับ ไม่ต้องใช้คำพูด คือฝ่ายไฟแนนซ์มาเอารถคืน ส่วนฝ่ายผู้ซื้อก็ยอมส่งรถคืนให้แต่โดยดี มันก็เท่ากับว่า โอเค เราเข้าใจตรงกันนะ ว่าสัญญานี้จบแล้ว และนี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของคดีนี้เลยคำถามที่ว่า ในเมื่อการกระทำของทั้งสองฝ่ายมันฟ้องอยู่ตรงๆว่า เราเลิกสัญญากันแล้วนะ แล้วแบบนี้บริษัทไฟแนนซ์จะยังหยิบเอาไอ้สัญญาฉบับที่มันเหมือนจะตายไปแล้วเนี่ย กลับขึ้นมาใช้เพื่อเรียกร้องเงินที่เรียกว่าค่าขาดราคาได้อีกอยู่หรอ นี่แหละครับ ประเด็น ไอ้คำถามเมื่อกี้นี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กันในชั้นศาลที่ต้องบอกว่ายาวนานพอสมควรเลย แล้วที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกก็คือศาลแต่ละชั้นเนี่ยก็มีมุมมอง มีการตีความในเรื่องเนี้ยที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นอย่างนี้ครับ พอ Finance ได้รถคืนไปแล้วเนี่ยเขาก็เอารถไปขายทอดตลาด แล้วก็กลับมาฟ้องเรียกเงินส่วนต่าง หรือที่เรียกกันว่าค่าขาดราคานี่แหละครับ จากผู้ซื้อเดิม แล้วตัวเลขที่ฟ้องนี่ก็คือ 490,216 บาท โอ้โห สูงมากเลยนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยน่าสนใจมากครับ ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินให้ไฟแนนซ์ชนะคดีนะ แต่ให้เงินแค่ 15,000 บาทถ้วนครับ จากที่ฟ้องไป 400,000 กว่านะ พอเรื่องไปถึงศาลอุทธรณ์ก็มีการแก้คำพิพากษาอีก คราวนี้ให้ผู้ค้ำประกันรับผิดชอบแค่ 10,000 บาท จะเห็นเลยนะครับว่าตัวเลขมันห่างจากยอดฟ้องแบบลิบลับเลย แล้วก็ยังไม่นิ่งด้วย แต่ละศาลก็ให้ไม่เท่ากัน และในที่สุดนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงศาลฎีกา ซึ่งก็คือศาลสูงสุดของประเทศแล้วครับ และที่นี่แหละครับ ที่คำตัดสินสุดท้าย ซึ่งจะกลายมาเป็นบรรทัดฐานใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชี้ขาดให้ชัดๆไปเลยว่าไอ้คำว่าค่าขาดราคากับค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันต่างกันยังไงในกรณีนี้ พอเรื่องมาถึงศาลฎีกาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนมีทางแยกอยู่สองทางให้ศาลท่านพิจารณา ทางแรกเลยก็คือ จะยึดตามสัญญาเช่าซื้อเดิมเป๊ะๆที่มันมีข้อตกลงเรื่องค่าขาดราคาเขียนไว้อยู่แล้ว หรือจะไปอีกทางหนึ่งคือมองว่าสัญญามันจบไปแล้ว แล้วไปใช้หลักกฎหมายแพ่งทั่วไปแทน ที่บอกว่าเมื่อสัญญาสิ้นสุดก็ต้องทำให้คู่สัญญากลับสู่ฐานะเดิมให้มากที่สุด และนี่คือคำวินิจฉัยที่สำคัญมากๆ ข้อแรกเลยครับ ศาลฎีกาท่านชี้ขาดออกมาเลยว่า ในเมื่อสัญญามันได้เลิกกันโดยปริยายไปแล้ว มันก็เท่ากับว่าสัญญานั้นไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไป ดังนั้นบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยจะหยิบเอาข้อตกลงในสัญญาที่มันจบไปแล้วอ่ะมาใช้เรียกเงินค่าขาดราคาจากผู้ซื้อไม่ได้ครับ ชัดเจนนะคะ เอาล่ะ ทีนี้พอใช้สัญญาเดิมไม่ได้แล้ว จะทำยังไงล่ะศาลท่านก็เลยต้องหยิบเครื่องมือทางกฎหมายอีกตัวหนึ่งขึ้นมาใช้ครับ นั่นก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 191 ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ เลยนะคะ มาตรานี้มันก็เหมือนปุ่มรีเซ็ตของสัญญานั่นแหละครับ หลักการของมันก็คือ พยายามให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปสู่สภาพเดิม เหมือนกับตอนที่ยังไม่เคยทำสัญญากันมาก่อนให้ได้มากที่สุด
แต่มันก็มีคำถามต่อใช่ไหมครับว่า แล้วจะกลับไปสู่จุดเดิมได้ยังไง ในเมื่อรถมันถูกเอาไปใช้แล้ว ตรงนี้แหละครับที่ศาลท่านพิจารณาจากข้อเท็จจริงเลย ก็คือดูว่า รถคันนี้ถูกใช้งานไปนานแค่ไหน ก็คือ 1 ปีกับอีก 10 เดือน วิ่งไปกี่กิโล ก็คือ 32,000 กว่ากิโล พอพิจารณาจากตรงนี้แล้วศาลก็เลยกำหนดเป็นค่าเสื่อมราคาของรถที่ผู้ซื้อต้องชดใช้ให้ไฟแนนซ์ครับ เป็นเงิน 30,000 บาทถ้วน ย้ำนะครับว่านี่คือค่าเสื่อมราคา ไม่ใช่ค่าขาดราคาตามสัญญาแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อรวมค่าเสื่อมราคา 30,000 บาท บวกกับค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถอีก 15,000 บาท ยอดสุทธิสุดท้ายที่ผู้ซื้อต้องจ่ายจริงๆ ตามคำพิพากษาศาลฎีกา ก็คือ 45,000 บาทครับ ลองคิดดูนะครับ จากยอดฟ้องเริ่มต้นที่ 400,000 กว่าบาท สุดท้ายเหลือแค่ 45,000 บาท มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ แล้วไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีความหมายกับพวกเราในฐานะผู้บริโภคยังไงบ้าง มันมีบทเรียนอะไรที่เราต้องรู้ และมันจะส่งผลกระทบต่อวงการเช่าซื้อในอนาคตมากน้อยแค่ไหน
ประเด็นสำคัญๆ ที่เราต้องจำให้ขึ้นใจจากคำพิพากษานี้เลยนะครับ ข้อแรกเลย การกระทำของเราหรือแม้แต่การนิ่งเฉยเนี่ย ก็มีความหมายทางกฎหมาย สามารถทำให้สัญญาเลิกกันได้โดยปริยายครับ ข้อ 2 พอสัญญาเลิกกันแบบนี้แล้ว ไอ้ข้อตกลงเรื่องค่าขาดราคาที่เขียนไว้ในสัญญา ก็อาจจะเอามาใช้กับเราไม่ได้อีก แต่ข้อ 3 เราก็ยังต้องรับผิดชอบค่าเสื่อมราคาตามการใช้งานจริงอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เพราะหลักการมันคือการกลับสู่จุดเริ่มต้น ไม่ใช่การลงโทษกันและกัน และสุดท้าย อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนค้ำประกันเลยนะ คืออาจจะหลุดพ้นความรับผิดชอบไปเลยก็ได้ ถ้าไฟแนนซ์แจ้งเรื่องการผิดนัดชำระหนี้มาช้าเกิน 60 วันครับ
และสุดท้ายนะครับ คำพิพากษานี้ก็ได้ทิ้งคำถามใหญ่ๆ เอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปว่า ในเมื่อมีบรรทัดฐานใหม่จากศาลฎีกาออกมาแบบนี้แล้ว รูปแบบของสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ที่ใช้กันอยู่ทั่วประเทศในทุกวันนี้ มันจะต้องถูกปรับเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ
คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย hatyaiu คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย หาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย หาดใหญ่ hatyaiu Law School. Law in action, future in mind.